ผมเชื่อว่ามันเป็นเรื่องหนึ่งที่ตอนที่เราเกิดโรคโควิด สิบเก้า ในรอบที่หนึ่งจำได้ไหมครับเพราะรอบที่หนึ่งทุกคนก็ถูกล็อกดาวน์แล้วก็ถูกล็อกดาวน์แบบชนิดที่แบบสมบูรณ์แบบเลย complete เลยไม่ต้องมีแค่บางส่วนเลยทำให้คนอยู่บ้าน เพราะคนอยู่บ้านกลายเป็นว่าอะไรเกิดอะไรขึ้นครับโดยเฉพาะคนที่เป็นสามีภรรยา นะซึ่ง เจอหน้ากันทุกวันมากกว่าปกติที่ไม่เคยเจอ ใช้ชีวิตร่วมกันมากกว่าปกติที่ไม่เคยใช้ อยู่ร่วมกันในระยะที่ใกล้กันไม่ได้ห่างกันเลยครั้งหนึ่งมากที่สุดในชีวิตที่เป็นชีวิตคู่กันมาถูกไหมฮะเพราะก่อนหน้านั้นไม่มีโรคระบาดต่างคนต่างใช้ชีวิตแม้จะกลับเข้าบ้านมีความรักหวานแหววอะไรก็แล้วแต่ แต่เวลาใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของคุณเคยคำนวณเคยคำนวณไหมครับว่าเป็นเวลาที่คู่ชีวิตอยู่ด้วยกันเนี่ยยาวนานได้มากที่สุด ให้ยังเก่งที่สุดเลยเนี่ย ชั่วโมงหนึ่งเนี่ยไหวไหมแต่ปรากฏว่าโควิด สิบเก้า ในรอบแรกทำให้สามีภรรยาต้องเจอหน้ากันทุกวันมากกว่าหนึ่งชั่วโมง เป็นต้นไป ทำอะไรกันไม่ได้สิ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อนหรือสิ่งที่เคยเห็นแต่ว่าทำทำหลับตาซ้ายเปิดตาขวามันก็ได้เห็นกันหมดเลยถูกไหมครับในช่วงระยะนั้นของการปิดรอบแรกเนี่ยทำให้หลายคนเนี่ยมีปัญหากับการใช้ชีวิตมากๆจนกระทั่งมาเจอรอบที่สอง และสิ่งที่เกิดขึ้นกับรอบที่สองตรงนี้นี่นะครับคือบริษัทจัดหาคู่ที่มีชื่อว่า Bangkok Matching เนี่ยนะฮะได้ติดตามสถานการณ์หาคู่ สถานการณ์การสมรสแต่งงานสถานการณ์การหย่าร้างทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศโอ้มีสาขาทั่วโลกเลยนะฮะและสิ่งที่เขาพบมาเนี่ยนะครับโอ้มันน่าสนใจตรงนี้ฮะไปพบว่าในประเทศไทยช่วงที่เกิดโควิด สิบเก้า ระบาดในปี หกสาม คือการระบาดครั้งแรกนี่นะครับจากสถิติของกรมการปกครองนะฮะการระบาดครั้งแรกของเมืองไทยนี่นะครับพบว่าอย่างนี้ฮะ อัตราการแต่งงานของการระบาดรอบแรกของโควิดในประเทศไทยเนี่ยติดลบ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะโอ้แสดงว่าคนยังไม่แต่งงานกันเลยครับในช่วงโควิดนะส่วนอัตราการหย่าร้างลดเหมือนกันฮะลดลง หกเปอร์เซ็นต์ อ้าวก็แสดงว่าแยกทางกันอยู่หรือว่าหย่าร้างกันน้อยลงนะครับแต่ทีนี้เหตุผลมันคืออะไรล่ะครับเขาว่าแต่ถ้าหากแยกเป็นพื้นที่นะอันนี้คือดูภาพรวมทั้งประเทศแต่ถ้าไปดูเป็นรายจังหวัดเขาบอกว่าในกรุงเทพมหานครเนี่ยนะฮะ การแต่งงานลดลงถึง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ การหย่าร้างก็ลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมันแสดงว่า ด้วยการที่จำเป็นต้องอยู่ด้วยกันรักษาระยะห่างจัดงานก็ไม่ได้แขกเหรื่อเข้าไปร่วมไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคไปหมดไอ้คันจะไปจัดงานสถานที่จัดงานเองก็ถูกปิดเช่นโรงแรมไอ้คันจะไปจัดงานตามสถานที่อื่นๆที่ไม่ใช่โรงแรมที่ใช้สำหรับการจัดงานเพื่อการแต่งงานก็ถูกปิดอีกเหมือนกันหาที่หาทางจัดงานแต่งงานอะไรก็ไม่ได้กันเลยถูกไหมฮะ ทีนี้ Bangkok Matching ก็ทำการวิเคราะห์สถิติการหย่าร้างในประเทศไทยอ่าทีนี้มาดูเรื่องหย่าร้างนะฮะเขาบอกว่าสถิติการหย่าร้างลดลงในช่วงโควิด สิบเก้า ไม่ได้หมายความว่าชีวิตคู่ดีขึ้นนะครับท่านผู้ชมฟังดีๆนะฮะเห็นไหมฮะ ขณะภาพรวมในประเทศช่วงเกิดโควิด สิบเก้า เนี่ยอัตราการหย่าร้างลดลง หกเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าคนหย่าร้างน้อยน่าจะเป็นสัญญาณว่าคนเข้าใจกันมากขึ้นสามีภรรยาอยู่ด้วยกันแล้วเข้าใจมากขึ้นเพราะฉะนั้นไม่อยากหย่าร้างไอ้เคยที่คิดอยากจะหย่าก็ไม่หย่า ถูกไหมครับไอ้เคยที่ไม่มีไอเดียจะหย่าเลย แวบขึ้นมาจะคิดเอ๊ะไม่เอาดีกว่าอย่างนี้เป็นต้นแต่พอวิเคราะห์ลึกแล้วกลับไม่ใช่อย่างนั้นครับ เขาบอกว่าไม่ได้หมายความว่าปัญหาชีวิตคู่ไม่มีนะฮะแต่มันเป็นเพราะสถานการณ์โควิดทำให้การใช้ชีวิตด้านต่างๆโดยเฉพาะด้านการเงิน เป็นปัจจัยสำคัญครับ คือถ้าหย่าร้างก็ต้องมีการหาที่อยู่อาศัยใหม่คู่รักก็ต้องเลือกที่จะทนอยู่กันไปก่อน <laughs> นะครับเพราะยังไม่พร้อมจะแยกบ้านนะและไม่พร้อมที่จะทำการหย่าร้างในตอนนี้นะครับส่วนอัตราการสมรสก็ลดลงก็เป็นเพราะมีการเลื่อนการจัดงานยกเลิกการสมรสอะไรก็ว่าไปผมว่าเรื่องนี้น่าสนใจนะ Bangkok Matching เนี่ยหมายความว่าถ้าจะหย่าร้างนั่นหมายความว่าไม่ว่าสามีหรือภรรยาเนี่ยคุณจะต้องมีเงินมีทองมีสินทรัพย์มากพอที่จะไปตั้งต้นใหม่ใช้ชีวิตคนเดียวคุณจะเป็น single mom หรือคุณจะเป็นอะไรฮะ single dad อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะเพราะเรื่องนี้เนี่ยนะครับก็เลยทำให้หลายคนมองไปว่าอ่า การหย่าร้างตรงนี้ที่ไม่เกิดขึ้นและมีอัตราการลดลงดูเหมือนจะเป็นเรื่องดีแต่กลับไม่ใช่เป็นเพราะว่าสถานการณ์โควิดทำให้คุณต้องกลับมาอยู่ด้วยกัน และมันมีต้นทุนในการใช้ชีวิตถ้าหากว่าตัดสินใจจะเป็นแบบบินเดี่ยว กับการที่ใช้ชีวิตแบบคู่แต่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสภาพจิตใจซึ่งไม่ยอมรับกันแล้วหรือ หรือหรือไม่อยากจะใช้ชื่อกันว่าเป็นสามีภรรยากันแล้วนะครับโอ้นะฮะซึ่งสถานการณ์ตรงนี้เนี่ย มันไปเหมือนกับสถานการณ์ในอเมริกา นะครับซึ่งมีการรายงานในสหรัฐอเมริกาเหมือนกันนะครับว่าครึ่งปีแรกของปีหกสามเนี่ยนะฮะในช่วงโควิดระบาดกันใหม่ๆเนี่ยอัตราการหย่าร้างมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นก็จริงนะแต่พอช่วงเวลาปลายปีอัตราการหย่าร้างและการแต่งงานก็ลดลงด้วย แม้แต่สถาบันประชากรครอบครัวที่เรียกว่า Bowling Green State เนี่ยนะครับ University Center เนี่ยเขาไปทำการสำรวจเหมือนกันแล้วก็พบว่าสถานการณ์โควิดเนี่ยนะฮะทำให้มีผลกระทบทุกด้านโดยเฉพาะเรื่องการเงิน เพราะว่างานไม่ได้ทำถูกพักงานถูกปลดออกจากงานไม่มีงานทำไม่เห็นอนาคต ที่สุดก็เลยแปลว่าไอ้การที่จะตัดสินใจออกไปเดี่ยวๆเนี่ยนะครับคุณไม่มีเงินติดตัวไปเลยรายได้คุณหายหมดเลยอนาคตก็ไม่แน่นอนเลย แถมค่าใช้จ่ายเองก็สูงอยู่ด้วยนะการหาที่พักอาศัยใหม่ก็ทำให้เป็นเรื่องที่ยากมากเพราะฉะนั้น คู่สมรสที่มีแผนจะหย่ากันอยู่แล้วแต่มันยังหย่ากันไม่ได้ก็เลยจำเป็นต้องอยู่กันต่อครับเนื่องด้วยปัจจัยนี้ที่เกิดขึ้นนะฮะ จากการสำรวจทั่วโลกของ Bangkok Bangkok Matching แล้วก็มองว่าจีนอังกฤษสวีเดนเนี่ยสถิติหย่าร้างพุ่งสูงมากๆนะครับในอังกฤษเนี่ยนะฮะการหย่าร้างเนี่ยมีคนเข้ามาถามนะฮะถามขั้นตอนกระบวนการในการหย่าร้างเนี่ย เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ในในกรกฎาคมแล้วก็ตุลาคมเมื่อปีที่แล้วแต่ตอนที่มันยังไม่ได้หย่านะฮะคือแค่ถามกระบวนการขั้นตอนจะหย่าเท่านั้นเองออสเตรเลียครับอัตราการแต่งงานเนี่ยติดลบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่การหย่าร้างเพิ่มขึ้นนะฮะและคำค้นหาในเว็บไซต์ Google คำว่าหย่าร้างหรือว่า divorce เนี่ยนะครับเยอะมากๆนะฮะ โอ้โหครับ เยอะจริงๆ และที่สำคัญเนี้ยในประเทศที่วัฒนธรรมชายเป็นใหญ่ในครอบครัวนะฮะอย่างเช่นเกาหลีใต้และฮ่องกงพบว่าในช่วงที่เขาปิดล็อกดาวน์เมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะฮะมีการร้องเรียนการใช้กำลังภายในบ้านของสามีและภรรยาเพิ่มสูงขึ้นโดยเฉพาะในประเทศญี่ปุ่นมีการร้องเรียนเพิ่มขึ้นเท่าตัวในเมษายนของปีที่แล้วด้วยนะครับเพราะฉะนั้นโควิดเนี่ยดูเหมือนว่ามันทั้งบีบทั้งตัดทั้งปิดโอกาสทั้งแบบทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับแม้แต่เรื่องของการหย่าร้างแม้แต่เรื่องของการแต่งงานก็มีผลกระทบไปด้วยเพราะฉะนั้นแสดงว่าตอนนี้ <laughs> ใครที่แบบว่ายังไม่หย่าเพราะเจอโควิดมันหย่าไม่ได้เนี่ยฮะไม่รู้โควิดจบไปแล้วยังจะหย่ากันอยู่หรือเปล่านะครับก็ถือว่าเป็นอีกข้อมูลข่าวหนึ่งที่นำมาเล่าสู่กันฟังให้กับท่านผู้ชมกันนะครับ